จนทำฉันยิ้มไม่หยุด ตั้งแต่เธอเข้ามา มีน้ำมันกันชงด้วยนะ ยาสีฟันอีฟ
วันนี้เหรอคะ ก็จะพาลุงลุงมาอารมณ์ดีกันค่ะ
ไหนลุงลุงมีใครบ้างคะ พาไปแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
ลุงที่รู้จักเหรอคะ ก็นี่เป็นลุง
ไหนมีใครบ้างคะ
เป็นแบบรับข้าราชการคนนี้
คุณลุงคนนี้เป็นใครคะ
คุณลุงค่ะเป็นคุณลุงเป็นคนขี้หงุดหงิดขี้หงุดหงิดนิดนึง มีคำติดปากนิดนึงนะคะติดปากว่าอะไรนะคะ
เออ
อารมณ์ดีไหมคะวันนี้
เออ
ไม่รู้ ไม่รู้
คนนี้คือใครคะ
สวัสดีค่ะ เอ่อ อันนี้คือเขาตะแป้งค่ะ ล้างหน้าแล้วทาแป้ง
อ๋อ เขาเขาบอกว่าลุงขายแป้งจริงไหมคะ
อ่าขายแป้งมันคือแป้งไง
แป้งอะไร แป้งอะไรคะ
แป้งราดหน้า
แป้งราดหน้า ขายราดหน้าค่ะ
แป้งราดหน้าตาหน้าด้านนะ
ปากสะอาดมั่นใจ ทุกเช้าที่ฉันได้พบเธอ ยิ้มได้มั่นใจกว่าที่เคย เพราะ
ลุงหลับทุกที่เลยอะคือแบบอยู่ที่ไหนก็หลับอะลุงอะ เบื่อ จ้างไปทำงานมานอน จ้างไปทำงานมานอน
ใจอารมณ์ดี happy happy ยาสีฟันสมุนไพรน้ำลายไม่มีบูด อารมณ์ดี happy happy ด้วยสิบเจ็ดสมุนไพรสดชื่นได้ทุกวัน จนทำฉันยิ้มไม่หยุด ตั้งแต่เธอเข้ามา
ด้วยสถานการณ์ที่โควิด สิบเก้ากำลังระบาดนะฮะ วันนี้ขอให้ทุกท่านเลิกกองประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ ทำไมฮะทำไมทำไมมีปัญหาเราทำไมทำไมฮะ มาทุ่มในโพเดียมเลย
ยาสีฟันอีฟ